คนที่เป็นสมาชิกรายเดือนของเกาลัดเนี่ยก็จะมีของขวัญปีใหม่อันนี้ให้ นี่ก็จะเป็นกล่องอันเล็กๆแบบนี้ เป็นกล่องน้องหมี สำหรับข้อที่1เป็นหมวดคณิตศาสตร์ อ้าว เปิด Google ไว้เลย เปิด Google ไว้ก่อนเลย หมวดคณิตศาสตร์นะคะ ข้อที่1ถามว่า เอลเซ่ เอลเซ่นะ นี่ เอลเซ่ เอลเซ่เนี่ย ราคา 3 บาทต่อชิ้น ซื้อมา 20 อัน แต่เอลเซ่เนี่ย มันหนักกี่กรัม <laughs> เอา งง งใหญ่เลยอะ เจอคำถามว่าไปงงเลยอะ คุณกิยตินเล็กบอกว่า อ้าว คุณลูน่าตอบผิด บอก 5 บาท คุณลูน่าเขาถามว่าเอลเซ่มีกี่กรัม ตอบ 5 บาท <laughs> คุณเบก้าตอบถูกนะคะ A 15 กรัม นี่นะ โปเกมอนตัวเล็ก 3 ตัว อันนี้ซ้ำอ่ะ หยิบใหม่ให้ด้วย เดี๋ยวซ้ำ คุณซีได้โปเกมอนของแท้นะเนี้ย เป็นโปเกมอนตัวเล็ก 3 ตัว แล้วเราจะแยกได้ยังไง ถามว่า ใคร พิมพ์บ่อยที่สุด เวลาแคสเกมเนี่ย ใครเข้ามาเนี่ย แล้วพิมพ์แบบ พิมพ์บ่อยที่สุดอะ ตอบให้ดีนะ พิมพ์ A ก่อน แล้วค่อยตอบคำถามนะคะ จะได้รู้ว่าร่วมกิจกรรม ใคร ในช่องเนี่ย พิมพ์แบบว่า เวลาแคสเนี่ย พิมพ์เยอะที่สุดเลย พิมพ์บ่อยที่สุดเลยอะ อันนี้น่าจะตอบไม่ได้แน่เลย เอ้า ถูกด้วย คุณลูน่าตอบถูกนะ ตอบอย่างเร็ว คุณลูน่าตอบว่าคุณพีม นะ ถูกต้องนะคะ คุณพีม เพราะว่าคุณพีมเนี่ย เขาจะแบบว่ามาพิมพ์บ่อยมากในการแคสรอบดึกนะคะ แคสรอบเงียบเนี่ยจะพิมพ์บ่อยมากเลยนะคะ คุณฟอนเทีย คุกกี้เบอร์9 ได้กระเป๋า Nintendo Switch คุณฟอนเทียคุกกี้ได้กระเป๋า Nintendo Switch ไปนะ คุณพีมนี่คือ มีกินตลอด มีขนมกินตลอดแล้วล่ะ ได้ถุงดราก้อนบอลไปนะ คาคารอต ถุงคาคารอตที่ใส่ ขนมไป4เลยนะ 4กำมือจะพอไหมเนี่ย4กำมือจะพอ เยอะมากเลยนะเนี่ย จะใส่พอไหมเนี่ย ใส่เข้าไปนะคะ ฟังกันให้ดีๆนะ เป็นตัวละครจากเกม ที่เราเนี่ยต้องตอบชื่อ แล้วก็ต้องตอบเกมด้วย อันนี้คือหมวดเกมนะ คนเล่นเกมเนี่ยน่าจะรู้ คำถามคือ ถ้าใครดูรอบดึกอะถ้าใครดู รอบแคสดึกแบบกลางคืนแคสเงียบอะ หญิง สองใจ กับชายสองคน คนหนึ่งส่องกระจก อีกคนกระโดด ผู้หญิงสองใจเนี้ยชื่ออะไรและมาจากเรื่องอะไร เอางง คำถามยากมาก ถ้าคนไม่เล่นเกมอันเนี้ยข้อเนี้ยน่าจะไม่รู้เพราะมันเป็นหมวดเกม A มาก่อน เอาคุณลูน่า ตอบไวจัดเลยอะ <laughs> มีคนตอบถูกแล้วเนี่ยคุณลูน่าตอบอย่างเร็ว คุณลูน่าตอบว่า โลซ่า คุณอิดได้คุณอิดกับคุณลูน่านี่แข่งกัน แย่งโฮดี้เหรอ คุณอิดได้ หัวโฮดี้ไปนะ เมื่อกี้ได้แขนแล้วใช่ปะนี่ได้เอ้ยเมื่อกี้ใครได้ขานะคุณอิดปะ ใครได้ขาเมื่อกี้ แขนโฮดี้ข้างหนึ่งคุณฟอนเทียได้ แล้วคุณอิดก็ได้หัวโฮดี้แล้วคุณลูน่าก็ได้ขาโฮดี้ <laughs> แยกกันแล้วพระเจ้า เหมาะเหม็งเลย คุณสรัญญา ได้ของสนับสนุนโดย Toy Limited นะเป็นสปอนเซอร์ช่องก่อนแล้วนะคะนั่นก็คือ Nemesis Prime คุณสรัญญาได้ Nemesis Prime นะ เป็น เดี๋ยวหยิบออกให้ดู เป็นตัว limited นะคะที่ แพงมากๆ แล้วก็ เป็น Transformer ที่แบบว่าผลิตแค่ไม่กี่ เขาเรียกอะไรไม่กี่ตัว จะมีการ run number จะมีการ run number แค่นี้นะคะ เพื่อที่จะว่าแบบมีผลิตแค่นี้เท่านั้นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นตัว rare ด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ สี พิเศษนะคะ นี่นะคะ จะเป็น Nemesis Prime สีพิเศษนะคะ ปกติเนี่ยคือเขาจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแดงใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสีแบบสีพิเศษ ที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นเหมือน limited อะ มีแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นอะไรแบบนี้ค่ะ คำถามข้อ 21 นะคะ คำถามข้อที่อันนี้เปิด Google นะ ใครเปิด Google เร็วแล้วพิมพ์ copy paste เร็วที่สุดคนนั้นชนะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนเลยอะใครเปิด Google นี่ชนะ อันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ทางพี่ๆเนี่ยเขาให้มานะคะ เอาของรางวัลมาให้ด้วยนะคะ เป็นคำถามพิเศษนะคะ ข้อ 21 ถามว่า บรรณาธิการหนังสือเกมแม็ก บรรณาธิการหนังสือเกมแม็ก ชื่อจริง ชื่อว่าอะไร ชื่อนามสกุลจริง ชื่อว่าอะไร และ เป็นบรรณาธิการตั้งแต่เล่มที่เท่าไหร่ ฟังคำถามดีๆนะ บรรณาธิการหนังสือเกมแม็กเนี่ย ชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ย ชื่อว่าอะไร แล้วก็เป็นบรรณาธิการเนี่ยตั้งแต่เล่มที่เท่าไหร่ พิมพ์ A นะคะ เพื่อ ดูท่านี่ <laughs> พิมพ์ A เพื่อตอบคำถามนะ เพื่อจะเล่นกิจกรรมจะได้รู้ว่าเป็นคำตอบนะ ย้ำอีกทีนะคะว่าบรรณาธิการเกมแม็ก ถูกนะคะ ชื่อกฤษดาบุญศรีนะบก.หนวดนะคะ ชื่อจริงนะคะ ก็ชื่อกฤษดาบุญศรี นะคะ แล้วก็เป็นบรรณาธิการก็ต้องเป็นตั้งแต่เล่มที่1นั่นแหละ ก็เล่มแรกอะถูกแล้วนะ ก็เป็นบรรณาธิการตั้งแต่เล่มที่1นะ ถูกแล้วนะคะ ก็คือบรรณาธิการหนังสือเกมแม็กเนี่ย ก็คือชื่อบก.หนวดเนี่ยก็ชื่อกฤษดาบุญศรีนะคะ เป็นบรรณาธิการตั้งแต่เล่มที่1นั่นเอง โปสเตอร์ของแท้ในสมัยก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์วันพีซ ที่แบบว่า เป็นเกม ในยุคสมัยก่อนอะไรแบบนี้นะ มีปุ่ม combo ด้วยเห็นยัง มีปุ่ม combo ด้วย แล้วด้านหลังก็จะเป็นวันพีซ เป็นโปสเตอร์แบบ ยุคสมัยก่อนที่เขาชอบเก็บกันนะคะ ก็คะแนนตัวตึงแห่งปีก็คือคุณลูน่านะคะ คือคุณกิโยตินเล็กเนี่ยรายงานผลมาแล้วว่าตัวตึงแห่งปีปีนี้นะคะ คือคุณลูน่าเนี่ยตอบคำถามได้เยอะที่สุดนะ เล่นกิจกรรมได้เยอะที่สุด ได้ของเยอะที่สุดคือ 11 ชิ้น เพราะฉะนั้นคุณลูน่าเนี่ยจะต้องเอาหนังกระติกตัวตึงแห่งปีไปนะ เอาไปดึงให้สนุกสนาน อยู่ไหนเนี่ย ฉันเอาหนังกระติกไปไว้ไหนแล้ว ฉันก็เอาขึ้นมานะ แต่ฉันเอาวางไว้ไหน ฉันหาหนังกระติกไม่เจอ อ๋อนี่ เอ๊ะหนังกระติกอีกอันหนึ่งอ่ะ มันต้องอีกอันหนึ่งดิ มันต้องอีกอันหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ โอเค สำหรับคนที่เดี๋ยวเราหยิบอีกอันหนึ่งมาให้เรา เอาไปไว้เลย ตัวตึงแห่งปีนะ เอาหนังกระติก ไปดีดเล่น จัดไปนะคะ ตัวตึงตอบคำถามแห่งปี เอาหนังกระติกไปเลยนะ เดี๋ยวจะส่งหนังกระติก ให้อีก เอา ไปไล่ยิงก้อนหิน ไปไล่ยิงหญ้า ยิงผลไม้เล่นในสวนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะ ตัวตึงก็เอาไปดึงให้เต็มที่เลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่ทำให้เกาลัดเนี่ยมีวันนี้ แล้วก็ได้ความสำเร็จในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ปีต่อๆไปเนี่ยก็จะพยายามปรับปรุง แล้วก็ทำให้ดีขึ้น นะคะ แล้วก็เกาลัดเชื่อว่าความสุขเนี่ยมีได้ทุกวันนะ โดยไม่ต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ในวันที่1ทุกๆปีนะ เพราะว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะ ว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นสูตรนี้สูตรนั้น แค่ตื่นขึ้นมาแล้วทุกคนก็ยิ้ม ยิ้มแล้วเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะ ทุกวันเนี่ยก็จะเป็นวันที่ดีนะคะ คือทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้คือวันดี มองโลกในแง่บวก ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะ เพราะว่าใน1ปีเนี่ยมันอาจจะดีหรือไม่ดี ความจริงแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองค่ะ การตัดสินใจของตัวเราเอง การกระทำและวิธีคิดของตัวเราเนี่ย เราก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมีสติ ใช้ปัญญา ใช้สติในการแก้ไขปัญหา แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แข็งแรง แล้วก็ขอให้สู้กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น พยายามยิ้มและมีรอยยิ้ม มีความรักและเมตตานะคะ ให้กับคนอื่นเสมอ ก็อันนี้นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ 2023 ด้วยนะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาร่วม